ครับจากสุโขทัยพีรพัฒน์กางเกงสีน้ำเงินจากอุบลครับหนึ่งร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยสิบหกครับต่อกันหนึ่งปอนด์มีผลหรือเปล่า
นะครับ ยกแรกได้เห็นอาวุธแบบว่า แสบๆคันๆครับ เดินเดินเดินแล้วก็ เจาะพับในพับนอกไปเรื่อยเลยครับพีรพัฒน์ครับแต่ว่ายังยังไม่ต่อเนื่องนะครับถีบเอาไว้ก่อนครับพีรพัฒน์
อืมอ่ะนี่ครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดโสมเกาหลีตังกุยจับเครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับพร้อมด้วยเครื่องดื่มโสม โอ ที ปวดเมื่อยตามร่างกายจะทำให้ปวดหลังปวดเอวใช้ยาตรากระเบนเน็บ กรรมการบอกว่ามายกสองแล้วครับต้องออกอาวุธกันเยอะๆมวยมันวันศุกร์ขอบคุณห้างขายยาจอมทองครับยาท่าจอมทองยาท่าจอมทองแคปซูลสกัดรวมถึงบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดครับยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
เข้าใจนักมวยนะครับว่าค่อนข้างจะกดดันเลยครับเพราะว่า ทั้งคู่ก็มีอาวุธหนักเหมือนกัน ชนะเลิศนี่ก็มีกำปั้นที่ไม่เข้าใครออกใครครับส่วนพีรพัฒน์จุดขายเขาอยู่แล้วครับเป็นมวยที่ใช้หมัดได้ดีก็ไม่อยากจะพลาดเผลอครับถ้าพลาดนิดเดียวอาจจะไม่ได้แก้ตัวเลยครับพี่เอก
ก็เลยทำให้ออกอาวุธน้อยไปหน่อยเลยครับแต่ตอนนี้ความกดดันความเกรงเริ่มจะคลายขึ้นแล้วนะครับ ต่อหนึ่งปอนด์ก็จริงนะครับแต่ว่าไม่ได้ต่อส่วนสูงรูปร่างนะครับดูลอยกว่าอยู่ที่ชนะเลิศครับพีรพัฒน์เดินขยับครับ ชกละเอียดเลยแหละครับยกที่สองครับ จิ้มมาซ้ายไปก่อนครับนี่แข้งขวาของชนะเลิศครับ อัดมาได้แรงเลยทีเดียวครับ
คู่นี้นี่ยังไม่เคยเจอที่ไหนก็มาก่อนนะครับ เป็นไฟแรกครับที่มาออกช่อง True for You ครับให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รับชมกัน แล้วก็ย้ำนะครับทุกวันพฤหัสบดีกับทุกวันศุกร์แบบนี้ครับ มีนัดกันทางหน้าจอช่อง True for You กดเลข ยี่สิบสี่ ครับ ศึกเพชรยินดีก็วันพฤหัสวันศุกร์ก็มวยมันวันศุกร์ครับ โอ้โหจัดนี่มาแต่ละนัดแฟนมวยกรี๊ดเลยครับเพราะว่าได้ดูมวยค่าตัวเงินแสนของจริงๆออกทีวีครับพี่บอล
ครับโอ้โหเรียกว่านัดใหญ่นัดบิ๊กทุกสัปดาห์แล้วครับ super fight นะครับมวยมันวันศุกร์รวมถึงศึกเพชรยินดีในวันพฤหัสบดีก็โอ้โหเรียกว่ายิ่งใหญ่ไม่แพ้กันแล้วครับ ติดตามกันได้นะครับ หกโมงเย็นเป็นต้นไปครับหลังเคารพธงชาติทั้งสองรายการ สัปดาห์นี้พิเศษหน่อยครับวันเสาร์วันเสาร์ครับแหมมวยสากลด้วยศึกยอดมวยโลก ดับเบิลยู บี ซี เอเชียนะครับก็เวลาเดียวกันแหละครับหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับพรุ่งนี้มวยสากลระดับแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียนะครับเพชร ซี พี เอฟ จะป้องกันแชมป์เปิดศึกสายเลือดครับพร้อมการอุ่นเครื่องของยอดมงคลแล้วก็ก้องฟ้า รองแชมป์โลกอันดับสูงทุกคนเลยทีเดียวหมดยก
เปิดยกสามมาเป็นฝ่ายขยับเข้าหาเลยครับแข้งซ้ายทักทายไปก่อนครับแข้งซ้ายของพีรพัฒน์ครับ นี่ครับหมัดซ้ายมาแล้วครับหมัดซ้ายแล้วก็เตะเจาะล่างมาเป็นไม้คู่ครับโดนเข้าไปโมโหหรือเปล่าครับ ถ้าโมโหรีบเอาคืนเลยครับชนะเลิศ
โอ้โหนี่จิ้มท้องจิ้มท้องมารุ่นน้องจิ้มท้องเอาคืนทันควันครับชนะเลิศมีนะโยธินลูกศิษย์ของนายเฮงศักดิ์ชัยสิทธิ์ นี่ครับมีคุณบุญเอกคุณบุญเอกมีนะโยธินให้การสนับสนุนนะครับค่ายมีนะโยธิน น้ำเงินพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามีคุณหมูคุณป๊อปคุณจีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านี่ครับแหมสามประสานเลยครับ วันนี้ถ้าพีรพัฒน์ชนะได้นี่อัดฉีดรออยู่เพียบเลยครับทีมงานมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าโอ้โหแต่ว่าวันนี้แหมกระดูกชิ้นโตเลยคุณน็อต
ผ่านได้ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการขึ้นชั้นของพีรพัฒน์ ชนะเลิศก็นิ่งเหลือเกินครับ พยายามจะคอยบังอาวุธเก็บอาวุธก่อน คู่นี้นี่ดูครับดูกำปั้นดีๆนะครับเพราะว่าทั้งคู่นี่มีหมัดที่ต่อยได้ค่อนข้างจะทรงพลังแล้วก็คมเลยครับ
พลาดไม่ได้เลยครับใครพลาดนี่อาจจะนอนเปได้ครับแต่ตอนนี้ได้เห็นแล้วนะครับมวยรุ่นน้องไม่กลัวรุ่นพี่ครับความมันบังเกิดครับพีรพัฒน์เดินเข้าหาต่อครับ เจอแข้งซ้ายมาคืนด้วยหมัดซ้ายหมัดขวาครับพีรพัฒน์จิ้มซ้ายลำตัวครับโอ้โห มีทั้งลำตัวและสลับใบหน้าครับแต่ว่าแข้งขวาของชนะเลิศเมื่อสักครู่ออกได้ยาวดีเหลือเกิน
โอ้โหมาจังหวะเมื่อกี้นี่ถ้าไม่ทัดแขนไว้มีสิทธิ์ก้านคอเลยครับโอ้ยมาชวนทะเลาะเลยครับพีรพัฒน์มานี่ก็เป็นลูกศิษย์ของพี่อึ่งอุบลครับอือหือเอาตอนนี้วงในไล่แขนสู้ใครดีกว่ากันคุณออส
โอ้โหวัดเลยนะครับวัดกันที่ความหนักแล้วก็ความแข็งแกร่งครับ
อ่า
จังหวะนี้สะดุดขาเล็กน้อยกรรมการครับ โอ้โหของดีของจริงมาแล้วครับยกนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีครับ
ลุยต่อครับลุยต่อครับแข้งขวายังติดบังนะครับ แข้งซ้ายครับ เนี่ยโดนมาแล้วค่อยๆโต้คืนนะครับระดับชนะเลิศไม่มีตกใจอยู่แล้วครับแต่พีรพัฒน์ลำเลียงเกมเข้าหาต่อครับโอ้โหโดนคืนด้วยแข้งขวาครับคำนี้โตดีเหลือเกิน
โอ้ยนี่ครับมาวันนี้เน้นหมัดมาด้วยครับพีรพัฒน์แล้วหมัดใช้ได้ดีด้วยนะครับสำหรับพีรพัฒน์แต่ดูชนะเลิศเรื่องหมัดนี่ก็ไว้ใจได้เหมือนกันครับคมมาดูแกต่อยไม่แรงนะครับแต่ว่าหมัดคมใช้ได้ผลมาหลายไฟโอ้ยขวาสวยพีรพัฒน์พีรพัฒน์ อาจารย์ชุมพลเบรกไว้เบรกไว้ก่อน
อาวุธคล้ายๆกันครับมีหมัดทั้งคู่ครับ ชนะเลิศวันนี้นี่ดูโอ้โหโดนล้วงหมัดขวาครับมาโดนเต็มๆเลยนะครับแต่ว่ากัดฟันยางทันยังทนได้ครับ
โอ้โหมาเห็นมาเห็นเห็นมาแผนนี้หลายจังหวะแล้วนะครับลำตัวก่อนแล้วขึ้นบนครับ หมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาครับอาวุธนี่ยังยังยังทันกันอยู่นะครับคู่นี้ครับ คือตาต่อตาฟันต่อฟันเลยนะครับกำลังเข้าได้เข้าเข็มครับ
ในวันเสาร์ที่สิบเมษายนนี้ครับ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปครับแหมงานใหญ่เลยครับของจังหวัดสุรินทร์เรียนเชิญนะครับชมฟรีนะครับชมฟรีด้วย
ตามกันต่อนะครับยกที่สี่ครับชนะเลิศกับพีรพัฒน์เกมยังคู่ขี้สูสีครับโอ้โหหนักแล้วครับอ่ามีเฉาะขามีหมัดวงในดูครับอาวุธมาทุกอย่างแล้วนะครับตี อ่ะองค์แหมยังยังไม่ต่อเนื่องถ้าออกอาวุธกันน้อยนี่กรรมการต้องแยกเลยแข้งซ้ายสวยสวนด้วยหมัดโอ้โหปักหลักกันใกล้ๆมาทั้งคู่อาวุธทันกันครับตอนนี้หนักแล้วครับพี่เอกหนักแล้วครับ
เกมเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับใส่กันเลยครับใส่กันเลยครับอยู่ที่ว่าของใครจะสะดุ้งก่อนเท่านั้นเองครับมีได้มีโดนทั้งคู่นะครับมีได้มีโดนทั้งคู่ครับแต่ว่าใครจะทนได้และใครจะสะดุ้งก่อนครับ เดินครับพีรพัฒน์เดินเข้าหาครับ เนี่ยขวาแล้วแทงเข่าขวาครับ กดมาแล้วกดมาแล้วแต่ว่าเจอนี่โอ้โหพอโดนเข่ามาสับสับศอกคืนแล้วก็หมัดซ้ายครับพีรพัฒน์ครับ
โอ้โหนี่ครับมหาสงครามโอ้ยโอ้ยมาหมัดพีรพัฒน์ชนะเลิศชนะเลิศโอ้ยหมัดบวกสู้กันแล้วคุณออส
โอ้โหยกหนึ่งยกสองเหมือนจะไม่มีอะไรครับพอมาถึงยกสี่ที่ใส่กันเต็มแม็กเลยครับ ชนะเลิศก็ไม่ยอมพีรพัฒน์ก็ไม่ยอมยัดเข้าไปยัดคืนมาครับมีศอกด้วยครับโอ้โหยังยืนอยู่ได้ยังไม่มีใครหลับหล่นครับใกล้ๆใกล้ๆยัดคืนไปเสียบคืนมาครับเอายังไงครับใครไม่แกร่งนี่มายืนแบบนี้ไม่ได้ครับ
ไม่แปลกใจครับทำไมต้นต้นสงวนท่าทีกันเหลือเกินเก็บไว้ใส่ยกนี้นี่เองครับเก็บไว้ใส่ยกนี้นี่เองครับเอาแทงมาก็แทงคืนครับพี่มีก็น้องมีแหละครับแบบนั้นเลยครับโอ้โห มีทุกอย่างครับครบครับทั้งหมัดเท้าเข่าศอกแล้วก็วงในครับแทงซ้ายเสียบเข่าขวาคืนครับจักรจี้หรือเปล่าครับสับไปแล้วก็หมัดซ้ายโอ้โหเอาหมัดก็หมัดมาเหมือนกันครับหมัดต่อหมัดเตะเจาะล่างแทงคืนก็แทงมาเหมือนกันครับโอ้โห ชักจะชักจะลมจะจับแล้วครับ
โอ้ย โอ้โหนี่ครับมีนะโยธินใส่กับเพชรยินดีครับโอ้โหผ่าน ทู โฟร์ ยู ช่องยี่สิบสี่มวยมันวันศุกร์
เลือดใครเลือดใคร
มาแล้วครับเหมือนเหมือนเห็นแดงๆครับโอ้โหแต่ยังไม่หยุดยังไม่หยุดออกอาวุธครับโอ้โหนี่แหละครับของจริงครับ แถวหน้าแถวหน้าในรุ่นร้อยสิบห้าเอาแข้งขวาหลุดไปพีรพัฒน์ตอนนี้ออกมาใช้จังหวะสองดักแทงสวยมีหมัดด้วยครับชนะเลิศตีเข้าใน ตีกรรมการชุมพลแยกครับ
โอ้โหพอเห็นเลือดปุ๊บเป็นฝ่ายโมโหเลยครับขยับเดินเข้าหาบ้างแล้วนะครับชนะเลิศครับ แข้งขวายังไม่โดนครับหมัดซ้าย แรงยังไม่ได้เอาหมัดขวาของพิรพัฒน์ค่อมไปแทงเข่าขวา ชนะเลิศก็ตีคืนมาเหมือนกันครับ
โอ้โหสองคู่แรกว่าสุดมันแล้วครับคู่ที่สามคู่ที่สามโอ้ชนะเลิศพีรพัฒน์ชนะเลิศ โอ้โหมาพีรพัฒน์พีรพัฒน์
โยนเข่ามาเลยครับโอ้โหหมดยกสี่สุดมันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันยกสุดท้ายครับยกสี่แล้วนะครับยกสุดท้ายครับมาลุ้นกันครับชนะเลิศมีนะโยธินกับพีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับโอ้โหวันนี้นี่สุดๆเลยครับสามคู่คุณภาพยกนี้เหมือนจะออกมาเล่นจังหวะฝีมือครับ ชนะเลิศตีได้ไหมแหมยังยังไม่ชัดเจนกรรมการชุมพลแยกมาก่อนมากลางเวทียังเดินอยู่นะครับชนะเลิศมีนะโยธิน
โอ้ยนี่ครับมาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตอนนี้ โอ้โห นี่ครับแหมดีกรีแชมป์ลุมพินีแชมป์ราชดำเนินครับเอา ชนะเลิศมาเร่งเร่งเร่งแล้วอีกสองนาที
อ้าวแข้งซ้ายครับ อ้าววันนี้โต้นะครับโต้ทุกดอกเตะขวามา ชนะเลิศขยับประสานแข้งกันคนละทีเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวาครับ วันนี้นี่เร้าใจทุกวินาทีครับคู่นี้ยกหนึ่งยกสองยังไม่ค่อยออกอะไรครับแต่พอยกสามยกสี่นี่โอ้โหเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มเลยครับพี่เอก
สถานการณ์ความได้เปรียบที่พีรพัฒน์นะครับทำให้ชนะเลยต้องเดินเร่งนะครับแต่ว่าเดินเข้าไปก็เจอพีรพัฒน์เนี่ยโต้คืนมาแล้วสวนคืนมาแบบว่าหนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะครับทำให้ความต่อเนื่องของผู้ที่เดินไล่อย่างชนะเลิศเนี่ยแหมมันมองไม่เห็นนะครับเนี่ยเจอโดนดักแข้งขวาครับแล้วดูเกมของชนะเลิศเริ่มจะช้าลงไปเลยครับในขณะที่พีรพัฒน์เองนี่เห็นครับเห็นครับกลายเป็นสายตาเหี่ยวไปเลย
มาเล่นฝีมือทำได้ดีด้วยนะครับยกนี้ของพีรพัฒน์ ชนะเลิศ ยัง อาวุธยังไม่เหมาะเหม็งเท่าไหร่ครับยกนี้เข้าถึงตัวไม่หมัดมาครับ แต่ว่าพีรพัฒน์ดูกาดครับโอ้โหยกกาดสูงไม่ประมาท
โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์นี่พลิกไปพลิกมาอีกหนึ่งคู่นะครับวันนี้โอ้ยมาเดี๋ยวดูครับชนะเลิศชนะเลิศเวลายังพอมี แต่ว่าพีรพัฒน์มาตอนนี้โอ้โหดูครับมาแก มีดิสเบรกติดไว้ตลอดเลยทีเดียว
โอ้โหยกสุดท้ายยกนี้ยกห้าว่าดูครับโอ้โหเลือกแล้วออกเลยครับพีรพัฒน์
ยังไม่ละความพยายามนะครับชนะเลิศขออีกหน่อยครับประมาณสามสิบวินาทีครับ ถ้าน้ำเงินได้รับการชูมือเนี่ยโอ้โหมีอัดฉีด ยี่สิบกำปั้น สองแสน บาทนะครับถ้าน้ำเงินชนะ อัดฉีด สองแสน ครับ ชนะเลิศจะให้ไม่ให้ครับ ขออีกหน่อยหรือเปล่าครับปลายปลายยกที่ห้าแล้ว สู้ฮกทั้งคู่นะครับวันนี้สู้กันได้สนุกมากครับสมการรอคอยเลยครับคู่รองของมวยมันวันศุกร์เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มครับ
สามคู่ ผ่านไปสามคู่ครับรวมคู่นี้ด้วยโอ้โห สุดจะบรรยายเลยครับนี่แหละครับทีมงานพี่ดีครับ คัดแล้วคัดอีกเน้นๆเลยครับ โอ้โหตามชื่อนี่หลายคนก็มองว่าชนะเลิศน่าจะดีกว่าครับ เลยมีการต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์ครับ โอ้โห อ่ะสามวิสองวิหนึ่งวิ ครบห้ายกนะครับ ชนะเลิศกับพีรพัฒน์เดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับคู่รองมวยมันวันศุกร์
ไม่แน่นะครับอาจจะมีภาคสองน้ำหนักเท่ากันก็ได้ครับมวยคู่นี้ครับ แต่ว่าวันนี้นี่ชกกันสนุกมากๆครับ รอคะแนนอย่างเป็นทางการจากกรรมการชุมพลยินตยศนะครับ ตามภาพตามสายตาครับ ทั้งสามท่านให้ไปที่พีรพัฒน์มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ แว่วมาด้วยว่าอัดฉีดสูงถึง สองแสน บาทครับโอ้โหมากมายดีเหลือเกินครับ